ต้มไอ้นั่นพี่น้อง ต้มปลาใส่เห็ด ต้มปลาใส่เห็ดนางฟ้าพี่น้องเอ้ยมา เห็นบ่ ต้มปลาใส่เห็ดนางฟ้า ยังไม่ได้เติมน้ำเลย ต้มใส่หม้อไอ้กระทะไฟฟ้า ยังไม่ได้เติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำก่อนแล้วก็จะเปิด ยังไม่ได้เปิดไฟด้วย หั่นหอมหั่นอันนี้ไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันบักใหญ่ ใส่มันไปโลด น้ำ ขวดนึงอะไรเดี๋ยวมันก็ยุบ เมนูเพื่อสุขภาพเราพี่น้อง กินแซ่บกินนัว เมนูเพื่อสุขภาพ เห็นไหมเพื่อนๆ ต้มเห็ด ต้มยำปลา ต้มยำปลานิล เมนูต้มยำปลานิล ใส่เห็ดนางฟ้าไปเลย ยังไม่ทันเดือดเลยใส่เห็ดนางฟ้าไปแล้ว ใส่ไปโลด เราไม่ต้องช้ากับเหตุการณ์บ้านเมือง แต่ปลาต้องให้น้ำเดือดก่อนเด้อเพื่อน เห็ดจะใส่ได้แต่ปลานะต้องให้น้ำเดือดก่อนนะ เดี๋ยวมันจะขาว วันนี้ปลาตัวน้อยว่ะ วันนี้ปลาตัวน้อยปลาตัวไม่ใหญ่เลย ดูไม่สะใจเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ยปลาตัวน้อย ดูไม่สะใจเลย มันต้องให้ตัวใหญ่แก้วชอบตัวใหญ่ มันจะได้ไม่ก้างเยอะ ตัวก็ไม่ต้องใหญ่มากไงเอาตัวปานกลางอันนี้มันตัวแบบ น้อยเกินเนี่ย มันน้อยเกินเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้มยำปลานิล ยังไม่เดือดเด้อเพื่อนๆเห็นไหม มันยังไม่เดือด มันยังไม่เดือดเราก็ยังไม่ใส่ แซ่บๆแซ่บๆน้อง ยังไม่ทันได้กินเลยยังไม่ทันได้ใส่ปลาคือเก่าพี่น้อง เป็นยังไม่ใส่ปลาเพราะยายแก้วใส่อันนั้นเข้าไปใส่อัน ผักกาดขาวเนี่ย ผักกาดขาวลงไปเป็นดุนๆเป็นกอๆเลยเนี่ย ใส่ผักกาดขาวลงไปน้ำมันจังหวานพี่น้องเพราะเฮาบ่ได้ใส่ไอ้ น้ำตาลน้ำเตินเฮาใส่แค่เกลือ เกลือกับน้ำปลานิดหน่อย แล้วก็แค่นั้นพี่น้องบ่ได้ปรุงรสชาติอีหยังมากมาย เนี่ยผักกาดขาวเห็นบ่ ใส่ลงไปดุนๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ย มันจะได้มีรสชาติหวานหวานผักหวานน้ำผัก มันก็จะได้เป็นน้ำซุปดีๆเลยเป็นน้ำซุปที่ดีมาก เนี่ย เป็นน้ำซุปมาจากสมุนไพรดีๆเฮานี่แหละพี่น้อง เพื่อนๆมาใส่ปลา เดือดได้ที่แล้วใส่ปลา ผักมันเริ่มยุบผักมันเริ่มสลดแล้ว ล้นกระทะเลย <laughs> ล้นกระทะเลยเพื่อนๆ ป๊าดว่ะ แก้วไปใส่ตรงไหน มันเหลืออีกตอนหนึ่ง เหลืออีกหางหนึ่งไง ไปใส่ตรงไหน ใส่มุมนี้มั้ง ไปใส่มุมนี้ไป เออ อ่ะ อ้าวว่ะ ตะกุยมาทางนี้ เพื่อนเอ้ย น้ำเต็มเลย อะหยะเลย ใส่ปลาปุ๊บท่วมเลย เห็นไหม ใส่ปลาปุ๊บ ไอ้น้ำท่วมกระทะ น้ำหกสองว่าข้างแล้ว เออ มาเด้อเพื่อนๆ กินนำกัน แต่ก็ต้องปล่อยให้น้ำยุบด้วยนะ เพราะปลายุบเดี๋ยวมันก็นั่น พอปลามันไอ้อ่อนตัวลงเดี๋ยวมันก็น้ำก็เริ่มยุบหรอก ตอนแรกมันก็ยังล้นอย่างนี้แหละ ก็ต้องทำใจเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ เอ้ย มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ แซ่บๆ เดี๋ยวยายแก้วก็จะใส่อันนี้เข้าไป ใส่อันเนี้ย เนี่ย กะเพรากับไอ้ผักอีตู่เนี่ย ใส่เข้าไปเลยเนี่ย กะเพรากับผักอีตู่ ปรุงรสชาติให้มันแซ่บๆ นัวๆ เออ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วแหน่เด้อพี่น้อง เมนูต้มปลาใส่เห็ดนางฟ้า